พี่มีพี่ดองคะตอนเด็กๆมีความฝันไหมคะว่าอยากทำอะไรเพื่อใครไหม
พี่มีก่อนแล้วกัน
มีมันมีความฝันเยอะแยะแต่ถ้าเกิดอันที่ทำเพื่อใครน่าจะอยากเป็นทหารให้พ่อ
โอ้โห
อุ้ยก็ได้เป็น
เพราะพ่อเป็นคุณปู่เป็นคุณตาเป็น
ว้
ก็เลยไม่อยากให้มันหยุด
อ๋อ
าว
ที่รุ่นเราเลยได้เป็นแล้วเป็นอยู่ 11 ปี
ครับ อยากขับเครื่องบินให้ครอบครัวได้นั่ง
โอ้
เคยจะไปสอบนักบินแต่ว่าช่วงนั้นโควิดมาพอดีความฝันก็จบไป
ค่ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้ไปเรียนยังทัน
ก็บินได้บิณฑบาตบิณฑบาต ครับไปบวช
อ๋อไปบวชก่อนเหรอคะ
เออ
อย่าเลยลูกเอ้ย
ที่พี่ถามเนี่ยเพราะว่าพี่มีเรื่องใจฟูของเด็กน้อยคนนึงค่ะชื่อว่าน้องไอเดียค่ะคือน้องไอเดียเนี่ยเขามีความฝันค่ะว่าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาอยากทำสิ่งสิ่งหนึ่งน้องไอเดียอยากทำอะไรไปชมกันเลยค่ะ
ครับดีแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัชรพงษ์เพิ่มกว่าเก่าชื่อเล่นไอเดียครับ อายุ 9 ขวบครับ มีพรสวรรค์อยากจะตีกลอง อยากจะไปออกรายการแบบคนอื่นเขาบ้างหวังว่าคุณย่าจะได้ดู รายการทีวีครับขอบคุณครับ
อ๋อคือที่บอกว่าคุณย่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยากมีโอกาสไปตีกลอง
ค่ะ
อยากเป็นนักดนตรี
ออกทีวีหรืออะไรสักอย่างเพื่อให้
อืม
ให้คุณย่าได้ดูใช
คุณย่าได้เห็น ได้ภูมิ่ใจในตัวหลาน
เห็นพรสวรรค์น้องไอเดียแบบนี้เขาตีกลองได้เพราะว่าเขาเนี่ยครูพักรักจำนะคะเขาตามคุณพ่อเนี่ยไปเล่นตามคอนเสิร์ตต่างๆแล้ว
ครับ
อ๋อ
เขาสามารถใช้พรสวรรค์นี้นะคะในการหารายได้ช่วยคุณพ่อด้วยนะ
เอางี้ถ้าความสามารถขนาดนี้แล้วรายการเราก็จัดเลยสิครับ
คุณย่าน้องไอเดียค่ะน้องไอเดียจะได้ออกทีวีแล้วนะคะ
ชื่อไอเดียครับ เด็กชายพัชรพงษ์เพิ่มกว่าเก่าครับ ผมอายุ9 ขวบจะ10 ขวบแล้วครับ
ไอเดียครับทำไมไอเดียถึงอยากออกทีวีครับ
อยากให้ย่าได้รู้ว่าหนูเก่งแล้วทำได้แล้ว ตอนเด็กๆก็มีกองอยู่ก็ตีป้องแป้งป้องแป้งย่าก็บอกย่ายายบอกว่านกคูเสียงดัง คนจะดูทีวี ก็อยากตีย่า
ไอเดียครับ
ครับ
จำได้ไหมตอนเด็กๆอยู่กับย่าแล้วเราดื้อป่ะ
ดื้อว่ากบางทีก็มีงอแงไม่ยอมนอน อยากดูการ์ตูน บางทีย่าก็พาผมไปเที่ยวมา จะมีพาไปซื้อของเล่นบ้าง ย่าใจดีมากที่สุดในโลกเลยครับ
ย่าชื่อเล่นชื่อย่าจิ๋มนะจ๊ะชื่อจริงชื่อสมศรีพลพุกค่ะอายุปีนี้ก็59ไอเดียเป็นเด็กที่รู้เรื่องอ่ะพูดรู้เรื่องร่าเริงแล้วก็ คือไม่ได้ดื้อมากนะคะคือมีอะไรเราบอกเขาแล้วเขาก็จะเข้าใจ
ไอเดียเป็นคนยังไงคุณพ่อ
เป็นคนขยันอยากทำงาน
ฮะ
อยากเก็บเงินคือถ้ามีเงินเขาก็จะให้พ่อเก็บตลอดเก็บช่วยพ่อจ่ายค่าเช่าบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
ผมไปกับพ่อนานแล้วครับไปตี percussion แล้วก็ตอนเด็กๆจะมีไปเต้นบ้าง พอเห็นผู้ใหญ่ตีผมก็ลองเอามาฝึกครับ ฝึกด้วยตัวเองครับ แล้วก็เวลาผมไปตีผมได้เงินด้วยครับ
ใครให้
ก็จะเป็นทิปจากแขกครับ ผมเอาทั้งหมดให้พ่อเลยครับ แต่บางทีอยากซื้อของเล่นก็ ขอพ่อครับ
วันที่เขาไปประกวดมาแล้วครับ แล้วได้เงินมาประมาณ 3,000 ไม่ขอของเล่นไม่ของอะไรเลยพ่อเก็บไว้จ่ายค่าบ้านนะ ทั้งที่เป็นเงินที่ตัวเองหามาไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับพ่อเลย เป็นเงินของตัวเองล้วนๆเลยมันกลายเป็นว่าเขาเข้าใจชีวิตเราอะ
คือรู้ว่าพ่อลำบาก ก็เห็นพ่อลำบากมาตลอด ก็บางทีหนูก็กินพ่อก็ไม่ได้กิน ผมภูมิใจมากที่ได้ช่วยพ่อครับ
รู้สึกโชคดีมากครับที่มีเขาเป็นลูก จริงๆคือรู้สึก ดีใจครับที่มีเขา ถึงจะต้องเลี้ยงคนเดียว
เหนื่อยไหมเลี้ยงคนเดียว
ไม่ครับ เห็นหน้าเขาก็ไม่เหนื่อยครับ โอ้ย
<laughs> เขาเก่งเหมือนพ่อนั่นแหละ
<laughs> ครับผม
จากใจทีมงานที่ได้ฟังคำตอบของน้องไอเดียในวันนั้น บอกตรงๆเลยละค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเด็กอายุเพียง 9 ขวบ จะมีความคิดและหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรับผิดชอบในครอบครัวที่เกินอายุจริงๆค่ะ
เป้าหมายของไอเดียในขณะที่เราเป็นเด็กเนี่ยเรามีเป้าหมายไหมในชีวิต
อยากให้พ่ออยู่สบายอยากอยู่สบาย
อยากให้พ่ออยู่สบายและอยากอะไรครับ
แล้วก็ อยากให้ย่ามีความสุข
ย่าก็บอกเขาว่าเนี่ยย่าป่วยแล้วนะต้องกลับไปอยู่กับพ่อแล้วย่าคือย่าดูแลไม่ไหว ย่าเป็นมะเร็งปอดมาเกือบ2 ปีแล้วจ้ะระยะที่4เป็นระยะลุกลามอ่ะก็คือลามมาที่ตับแล้วก็ที่กรวยไตแล้วก็ที่กระดูกสะโพกปีครึ่งอ่ะแล้วมันลามขึ้นสมอง
อยากให้ย่าอยู่กับ หนูนานๆ เวลาผมอยู่กับย่าผมมีความสุขครับมากครับ
ย่าทุกวันนี้ย่าก็มีกำลังใจจากลูกและหลาน เพราะว่า เราก็อยากดูอยากเห็นเขาเติบโตในวันข้างหน้าว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไง ใช่ค่ะอยากให้เขามีชีวิตที่ดีอยากเห็นเขาตอนโต
ย่าครับ หนูจะเอาความสามารถออกทีวีให้ย่าได้ภูมิใจนะ
และในตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะสานฝันให้น้องไอเดียในการอยากออกทีวีเพื่อให้คุณย่าได้เห็นและภูมิใจแล้วละค่ะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะไม่ยอมปล่อยให้คุณย่าได้เจอน้องแค่ตอนออกอากาศเท่านั้นค่ะ แต่เราขอพาทั้งคู่มาออกทีวีพร้อมกัน และที่สำคัญที่สุดย่าและหลานจะได้เจอหน้าและกอดกันให้หายคิดถึงค่ะ ทีมงานเลยจัดการบอกน้องไอเดียแค่เพียงว่าจะพาน้องมาอัดคลิปโซโล่กลองในสตูดิโอซ้อมดนตรี แต่หารู้ไหมนะคะ ว่าเราได้พาคุณย่ามานั่งชมความสามารถของหลานกันสดๆ ดูกันตรงหน้าห้อง โดยที่น้องไอเดียไม่รู้เลยละค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าคุณย่าและน้องจะเป็นยังไง
มีความสุขไหมวันนี้
มีความสุขครับ
มีความสุขที่อะไรครับ
ตีกลอง
ได้ตีกลองเหรอ
ครับ
ได้ให้ใครดู
ให้ย่าดู
ย่าจะดูอยู่ทางไหนเนี่ย
ทีวี
อยากรู้ไหมว่าย่ารู้สึกยังไงที่ได้เห็นเรา อยากรู้ไหม
อยากรู้
ย่าอยู่ตรงไหนนะที่ตอนเนี้ย
ลาดลี
ลาดลีเหรอ เขาบอกเขาจะมาเจอเราอีกทีเมื่อไหร่นะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม ดูสิใครมา
ย่า
เดี๋ยวตัวคิดถึงหนูนะ เดินไปข้างในก็ได้นะ
ร้องเป็นหมาเลย ร้องทำไมล่ะลูก ย่าภูมิใจตัวหนูมากเลยนะ ลูกสามารถ ฝึกมาด้วยตัวเอง ตั้งแต่เด็ก ดูคนอื่นเขาเล่นจนหนูเล่นได้ เก่งมากลูก
เห็นฝีมือน้องแบบนี้แล้วก็น่าภูมิใจแทนคุณย่าจริงๆค่ะ ที่ในวันนี้น้องมาทำเพื่อคุณย่าได้สำเร็จ และเพื่อเป็นรางวัลให้เด็กน้อยคนนี้นะคะ โรงเรียนสอนดนตรีเพชรบุรีดรัมแอคาเดมี่ที่เรามาใช้สถานที่ถ่ายทำแห่งนี้ ทางครูปั่นก็ได้ชวนน้องมาเรียนกลองด้วยกัน1คอร์สเต็มๆแบบฟรีๆเลยละค่ะ ต้องขอขอบคุณแทนน้องจริงๆค่ะและความใจฟูสุดท้ายในวันนี้ คือการที่ได้เป่าเค้กพร้อมหน้าพร้อมตากัน เพื่อฉลองวันเกิดที่แสนพิเศษที่สุดให้น้องไอเดียในวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องไอเดีย
เก่งมากๆเลยนะคะน้องไอเดีย พีคเชื่อว่าโตขึ้นเนี่ยน้องไอเดียต้องไปเป็นศิลปินแน่เลย
อืม
มันน่ารักที่สอง generation ที่แตกต่างกัน
อืม
รักกันได้ขนาดนี้
ใช่
คนเป็นพ่อที่อยู่ตรงกลางมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุด ที่ลูกของเรากับพ่อแม่เรารักกันสนิทกันมัน สวยงามเหลือเกิน
น่ายกย่องน้องไอเดียหลายอย่างเลยทั้งอยากให้คุณย่าได้เห็นตัวเอง ออกทีวีโชว์ฝีมือตีกลองแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเงินที่น้องไอเดียเขาได้จากการตีกลองไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยมอบให้คุณพ่อหมดเลย
เป็นยังไงบ้างคะคุณย่าหลานคุณย่าเนี่ยเก่งสุดๆไปเลย